อุ๊ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
กราบสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel วันนี้นะครับผมเราก็จะทำการแกล้งคนในบ้านนะครับผมนะครับว่าถ้าเกิดเปิดประตูเข้ามาปึ๊บเห็นเรากำลัง จะเป็นยังไงแต่ว่าเราจะไม่ได้ทำกันจริงๆนะครับผมเราแค่แกล้งเฉยๆนะครับซึ่งเมียผมเนี่ยจะไปอยู่ข้างนอกผมก็จะอยู่ข้างในทำแกล้ง อะไร
ขอหน่อย
สะกิดถ่ายคลิปอยู่
ขอหน่อย
ขอหน่อยอีกแล้วถ่ายคลิปยังขอหน่อย
ขอโปรโมทเซรุ่มหน่อย
ทำไม เซรุ่มเหรอเซรั่ม นี่แหละไม่เคยออกกล้องนะครับผมนี่ CEO วงโฟร์โมสตมิวสิคนะ ไหนว่าไงเอาอะไร
นี่ไง
อ๋
โปรโมท
อหมด
เออ
ก็แป๊บเดียวอ่ะโอเคให้เขาโปรโมทครับผมยังไง
นี่คือเซรุ่ม
โอเคไม่รอดไม่น่ารอดครับผมเดี๋ยวโปรโมทเอง อ่ะนี่นะครับผมคือเซรั่มนะครับ เซรั่มผิวขาว ทาแล้วผิวจะเปล่งปลั่งเหมือน14ครั้ง พูดเลยเดี๋ยวว่าโมนี่ดูเป็นไงขาวจั๊วอุ้ย เดี๋ยวโดนเดท18บวกแล้วซวยอีกกูทีนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าครับผมแต่จะทำแบบนี้นะ พอคนเปิดเข้ามาก็จะตกใจเฮ้ยมึงทำอะไร หากพร้อมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง โฟร์โมสตมิวสิค Channel ด้านล่างนี้เลยนะครับผมอยากให้เราทำอะไรแปลกๆแปลกๆเดี๋ยววันนี้ไปชมคลิปแกล้งคนในบ้านกันนะครับผมไปกัน
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
จ๊ะเอ๋ ออกกำลังกาย มาใคร
มาหาแม่
แม่ไม่อยู่เพราะอยู่คนเดียว
แม่ไปไหนอะ
ฮะ
แม่ไปไหน
แม่อยู่ห้องน้ำไง เรียกดิเรียกแม่โมมา
แม่
นี่ไงแม่ แล้วเมื่อกี้ตกใจอะไร ไม่ได้ทำอะไรออกกำลังกายเฉยออกกำลังกาย ช่วงนี้โควิดเยอะออกกำลังกาย
อุ้ย คุยคุยคุย
จ๊ะเอ๋ ออกกำลังกายเฉยๆครับไม่มีอะไร โอเคครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา โฟร์โมสตมิวสิค Channel หากอยากได้คลิปดีๆเด็ดๆแบบนี้นะครับผม ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเพื่อนๆ ฝากไว้ด้วยครับผมไปแล้วจ้า